สาวขันก็มาเอาอันซีนบ่
ใจดีค่อยมาซิงควายพี่น้อง
เอาพูดหนึงบ่
<coughs> คู่เจอว่าหมู่
มีได้อยู่
เอาหมดละเอานมมานี่เอานมมัน
ทุกรัวนี่ นะเลยกะ สบายดียามเช้าๆทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิไปเอาอันซีนควายนะ เอาซีนควายอยู่เฮิรนอัน อยู่เฮิรนเขาแพงตานี่บ่ เฮาก็มีจักพอค่อยค่อยไปเอา มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดมื้ออื่นก็เป็นวันที่หนึ่งปีปีใหม่เลย แม่นเขาควายควายนี่ก็ อันเขาอันนั้นปีใหม่บ่ เฮาก็สิไปอันนั้น เอาซีนควาย ซื้อก็ เขาอันนั้นอยู่ เขากำลังโคอยู่ เอามาก็พอดีเขาอันโคอยู่ พอดีเขาอันนั้นซอยซีนอันเฮ็ดพูดอยู่
เฮ็ดเป็นเฮือเฮาดีกว่าเฮ้ยเฮาแห้งดีกว่า
คิดว่าเขาแล้วนะ
เอามัดมือเริ่มเฮ็ดเป็นละ ฮ่าแล้ว
เฮ็ดให้เขากินนอกอ่ะ โง่เขาผู้ชื้อเลยกัน
เอาเลยอันเฮาละ สองพันอันหมู่หกพันโย่
นี่หมอซื้อก็ได้ขายเลย
เพราะอะไรก็เราเลยกินนี่เลย มันเย็นจะชื้อนะ มันหมดเราล่ะ
ตีนมันนั่นคือมันเฉด ตีนนึง ตีนเนอร์ตีนเนอร์ตีนที่ตีที่ฟ้องผู้
ฟ้องฟ้องน้อย
สาวขันก็มาเอาอันซีนบ่
ใจดีค่อยมาซิงควายพี่น้อง
เอาพูดหนึงบ่
<coughs> คู่เจอว่าหมู่
จักแหละ <laughs> พอใจ
คอยคือเด็กคู่ค่อยน้อยนี่พอ
<laughs> น่ะขู่ <laughs> มาเยอะนึง น้องหมีไผ่ อ่า
เอาน้ำอยู่บ่นี่
อืม
เชื่อกอมีดีกว่า
โอ้จ่ายแก้วแล้วเลยมีได้อยู่
เอาหมดละเอานมมานี่เอานมมัน
ไม่ถึงว่าจะมาถ่าย
เพื่อนก็ไปเอา
หลายคนมาถึงมีเฮ้ย
ถ้ามึงมีเงินเพิ่มไปเอาก็ได้ ไอ้โม่ไปเอาก็ได้สำเราน่ะ
เดี๋ยวมันยากเว้านะมาเดี๋ยวมันยาก
เอามา
เขาจะปันพูดแล้วมั้ย ปลา
เพิ่มไปทันล้างมือกับไปล้างที่หน้าน้ำ
<coughs>
เฮ้ยจะล้างมือมาล้างแม่จะทอดได้ไง
น้ำสีทองทิมได้
ทอดทิมได้น้ำนี่ได้ ล้างมือมีผู้ล้างบอก
เขาลืมปันพูดแล้วมัน ก็ จะพูดนี่เนาะ ไม่หลายไปเนาะ เขาปัน โอ้ยสามจุดเก้าพูด
เอาดินเถอะ
สามจุดเก้าพูดนึงเขาปันเนี่ย
เพชรฆาตนั่น มาปันมาปันมาปัน
ปัดชิ้นแล้วก่อนเด้อปัดชิ้นแล้วก่อน ปันแล้วชิ้นนั่น
แล้วเลย
มันเสมอก่อน ปัดชิ้นแล้วมันเสมอก่อน แกงชิมโลกมีเจ้า
มาแล้วยืมมา เนี่ยมานี่จะน้อยอ่ะ
เรื่องเขาได้หาเมื่อยีนะ
โม่นะจ้าเรื่องกินเหล้าอะไรจะกินชิ้นนั่นเลย กูไล่ซื้อชิ้นส่งแขกผู้เดียวไม่กินชิ้นจะบ้า
สบายดี มาเอาผู้แม่ผู้
เออ
เต็มไว้เลย
คอยคอยเอาคู่ว่าพวกใหญ่นึง <laughs> ถังสีใหญ่ <laughs> เอาคู่ อาจจะพูด
เอาผู้นึง
เออ
เอาผู้เดียว
<laughs>
พอเขาแล้วแล้วมาเขากำลังแบกพูด
เอาก็มาตะหึงเลยเนี่ย <laughs> มาท่าตะหึงละ
เขามานี่เขาแล้วพี่เอาเลย
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่
คนมาก็บอก หลายๆนึง สี่สิบพูดบอกเขาว่านะ ปอด
สี่สีแต่ละบาท
คนได้เบอร์อะไร ยายแล้วยายเพมัน เขาเอา
โอ้ยแปะ ทำเนา
ยังแต่นางบอกไม่ทันนะ
เดี๋ยวโลไป
เอาไปเลย จะเอาพูดเลยอ่ะ
พูดแล้วพี่ก็จะเอาเอาแล้ว
อืม
พันเอาพวกนี้พี่นะคะ
เบิ่ง เอาพูดดีนะ
โอ้ยขาวบ่อยเฮ้ยถึงว้าว
มา
สามมี อ่าโจก็จะหาเครื่องบินละ
อันสาวอันนี้เพิ่นได้หลายก็ได้จ้ะนะสะพอน
อันนี้ โอ้ค่อยเลิกเป็น นี่แม่นคู่ค่อยน้อยคู่เจ้าใหญ่นี่คู่น้อย
เนอะอันน่ะ อืม เฮาก็สิมื้อนะแม่ สาวคันเพิ่นเอา
สำคัญเอารับลังมั่วสำคัญ
โอ้เต็มคุตัวนี้เนาะ
เออค่อยเลิกเป็นเด้
เฮาเอาอันซีนควายแล้วเฮาก็สิมื้อเฮ็ดกินก่อนนะ จัก ขอค่อยสิเฮ็ดอันซีนโง่หรือซีนควายค่อยก็บ่จัก เฮาก็สิมื้ออัน เฮ็ดกินก่อน อืมเฮามาว่าเทินแล้วบัดนี้ เอาอันซีนเฮาตู้เย็นท่านะถ้าพอค่อยมา พอค่อยแม่นแบบเพิ่นไปเอาซีนโง่บ่ พอเพิ่นก็มาละเอาซีนโง่บ่พอ
กินมั่วละอ่ะไปล้างให้ในหมอน
เฮ้มัน พอเลย เฮาปิ้งก็เฮาสักหน่อย
เอาไปให้แม่น้ำเด้อ
อืมกินข้าวยาไปละ
อืม
เฮาก็สิจำคิดนะมัน ขอคอยเยอะอันเซอร์อันนอนเพบ่รับนอนเพบ่เพิ่นจะเพิ่นเฮ็ดพี่เลย เฮาก็สิมาเจียวคิดก่อน <laughs> โอ้ก่อไผ่กะพอค่อยเอ็ดซอยจุพุ่นบ่ เอ้ย เดี๋ยวโอเคก่อไผ่เอามาอีกก่อน แล้วเฮาสิปิ้งเอานะเฮาบ่ได้กินซอยจุนำพอเฮา สิปิ้งกินข้าว
เพื่อไปนัวนะ
เฮาก็อันมันตามเมื่อกี้ตามเมื่อกี้แล้ว
ปีกเนี่ย
เฮาเอาปิ้ง ถ้าตอนนี้นะ
บ่พอว่า
<laughs> เยอะ
บ่พอเอาอีกเอา
จะกินหมดบ่ซอยจุเจ้าซะนะ อ่า
กิน
พอเอ็ดซอยจุกิน
กินข้าวๆนี่แหละแสบ
<gasps> ฮ่าฮ่าสำนี เราสิเอาไปปิ้ง แล้วพอคอยสิเอ็ดซอยจุกิน มันแซ่บมันบ่
ป้าด ลูกตับก่อน
อือหือ
เอาบ่หม้อ
บ่
นี่
ลองได้บอกคำเยอะๆดิ
ขายขี้เหลวห่อตับ
อืม
อืมแต่หม้อน้ำลายลาย
บ่ บ่เอาพักกลับพร้อมต่อ
อืม
อืมยำกรุบกรุบ
อืมตับไอ้หม้อ
เอาไปซีมาอัน
เบิ่งได้อย่ามาเด้ เดี๋ยวหลัง
โหนี่ก่อน มาอันแค่นั้นปิ้งทาเกลือปิ้งก่อน สีน สีนโง่บ่เนี่ยพ่อหรือสีนควายนี่นะ เสื้อกับเสื้อไปโง่นะทาเกลือทาไปโง่ พอคอยกินซอยจุแต่คอยไม่ได้กินน้ำพอคอย กินไม่ได้ <laughs> ไม่เคยกิน มาสะคอไผ่ออกก่อนปิง ปิงซีนซีโง่ปะเนี่ยพ่อหรือซีนควาย
งัว สีอมอ ใส่จุน้ำพอบ่หม้อ
ฮะ
ใส่บ่
อืม
ลองมึงรู้จักคำแม่ติดใจ
อ่ะกูแล้วยังลอง แซ่บอยู่บ่ดีพ่อ
ผักมีครบเลยมื้อนี้นะ ผักบัวผักหอม
สีอันนี้นี่ก่อน
ตับน้ำ
ฮ้อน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  มันสูงเกินมาเนี่ย อืม
อืมคือน้ำลายเนาะ
<laughs> อืมแซ่บมันบ่
อืม
เอ้าพระเจ้าเสื้อเมิร์ดไทยเนาะ
มันมันย่อบ่อย
เป็นแซ่บอะไร
ยืน
อืม จะกินละ ปิ้งซีน
มีอะไรเหรอ
งู
ไปหาย แต่หม้อเขาสีไปหายอยู่นะ
เรียก มันก็มีป่ะ
อันเฮา ตอนทางในเนี่ยมันสุกแล้วแต่ว่าตอนนอกนี่นะยังอยู่ตอนนี้นะ เราจะเอาตอนสุกนี่ออกก่อน ทางนี้ก็ไม่ละ เดี๋ยวเราสิปิ้งตอนนี้ก่อน
มาโม่เบนะโม่เด้อ
กินแล้ว
เยี่ยมเดียวเด้อ
กินเบอร์
อันนี้นะ
ซอยจุได้ป่ะ
หมดแล้ว
กินเพื่อจ้ะ
หมดยกที่นกนี่นะ
ปีมันจะหม้อปี
เขากินปิ้งไหมคะ ซอยจุอันนั้นมีลงซ้ำ <laughs> กายก่อน
กินบ่ลงวะ
<laughs> เพชรกับเพชรคนมีเพชรเจ้ากลืนลงอยู่
ลุกก้อน
อันน่ะเฮาน่ะก็ตำตาจนไหลตก
มันกินสุกๆได้
เออ
เอาเขาคำหนึ่งน้ำตาไหลโหลดซอยจุกับแตงโม
<laughs> มันเพชร
เด้อพี่น้องเด้อ เอ๊ะดอยบนหน้าเป็นเลงเนี่ยมัน คอยคนมักเจิดจัง แล้ว
กินข้าวน้ำมัน ปิ้งซีโง่ เลยเกลือ เพชรพ่ออันนี้นะพ่อจะบอกคิดลาย
แล้วเราเอาสินไปให้แม่เด้อ
อืม
เราคนมาเล่นจะนี่ มือเพื่อนเพื่อนบิดหัวโล
ข้าว
เลยวิเก่าอยู่เนี่ย
สุกรัวนี่ นะเลยกะ ซอยซอย อันนี้ตับมัน
นะครับ
โอเค หยาบเลย ตับงูบ้างนะ มันข้าวยาแล้วเราจะเอาซีนไปส่งให้แม่ ค่อยๆไปให้เพื่อนไปให้มันต้นบ่
เป็นงอก
ให้มันต้นบ่ <laughs> ก็อันดอกขึ้นมาบ่ เราก็กินข้าวกินน้ำยาแล้วนะเราก็จะได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละขอบคุณขอบใจที่ตามรับชม คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่